ถ่าย MV เหรอคะ
ตูดเป็ด
ไปดูตูดมัน โอ้โห
ตูด
ตูดแหลมจังเลย อุ๊ยเห็นไหมคะ นี่เห็นเป็ดไหมคะอุ้ยกึกกึกกึกกะกะกะ นี่เจ๊กี้อ่ะเจ๊กี้เหรอ มิลินจะมารีวิวค่ะ วันนี้มิลินจะมารีวิวตัวอะไรคะ แพะเหรอคะไหนแพะอยู่ไหนคะโอ้อยู่นู่นเหรอคะ ไปดูแพะกันนี่แพะเหรอคะ ไหนไปดูแพะใกล้ๆกัน
ตัวผู้ไง
ว้าว เขียวมากเลยลูก ไม่เล่นมีขี้มูกอ่ะ ไม่เล่น
มิลินไม่ร้องเลยมิลินชอบ
พี่ควาย
จะกินเปล่าไม่รู้ถ้าไม่กินก็เดี๋ยว
ปัง
ไปได้ละ
ไหนควายคะ
ไหนหนูไปไหนจ๊ะ